เนี่ยยางจะละล่าไหม
นี่แหละมากับผู้เฒ่ากล้วยกูเสียเปรียบมึงนี่แหละเครื่องเฮา
เว้ยสอบเดียวจะว่าจะล่าน่ะ
แบกปุ๋ยตักปุ๋ย บัดนั่งทานถ้าพ่นอย่างเดียว
โอ้เฮ็ดไปจนลูกหลานได้มีกำลัง
บ่ได้เงินหลายกว่าเฮานะ
ตกแกงยืนตายอยู่
แต่เราก็บ่กินไหม
งานเลย
ต่อไหมต่อคือหลายแผ่นไหม จะต่อต้นไหม นี่นี่ยางยางนี่จะต่อมันจะมาใส่
เสเดี๋ยวนี้
นี่หั่งต่อนี่นั่นไปแล้วคุณไปแล้ว
จักแมนบ่แมน
กินข้าวแล้วอย่า
ไปแล้ว
นี่มา
ไปอันเหียม่านกับตอกับแต่ตะฟอหาบ้านฝ่ายมันแล้ว ยายมันหอดไปสามโมงยายมันหอดห้าโมงเช้า
ไป
เอาโมงเช้าเลย อันนี้จักโมงแล้วเนี่ยสี่โมงแล้วนี่
ลอยบ่แล้วยังเนาะ
ตู้บอกปอบย่างแท้แท้แท้ไปเดี๋ยวจะโวยเกิดเดี๋ยวขดขดแม่มึง
เอา
เบิ่ง
ลงไป
ตัวได้ล่ะ
นี่เอา
ตายเลยนะ
กล้วยมาลงไปผุนล่าง
จมลงมาตักไป
สองถังสองถังหอดวัน หอดเยอะ
เอาบ่หอดเลย
คือกันผิว
เอาขึ้นมาสิ มันเอาเนี่ยตักมาจากไหนอยู่ไหนล่ะ เอาเต็มกล้องเต็มกล้องไปเนี่ยไปเนี่ยเฮียนไปเฮียนมันเหรอแท้
เอายูเรียใส่ให้เพิ่นนำเด้อ
ใส่บ่ใส่เถอะ
ว่าใส่น้ำกันนี่เก่าตัว
เป็นปุ๋ยเป็นแม่โตโอ้โห
อืมบ่บ่
บ่มาเนาะ
อืม
ที่ใหญ่ ที่มันคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพ
วันวันอย่างนั้นขนาดนี้
เดี๋ยวมาเหยียบหน้าอีกครับง่ำเลย
เออ
เหยียบหน้าอีกง่ำ
คนละครั้งมันตกหนาได้เรียนนั่นไปว่าหน้าคุณ
ทั้งสามสอบตัวนะ
แต่ว่าทีมงานนี่ก่อน
อืมไป
โอ้ยมาสมใส่กระบะกับผสม
ทีมงานอะไร
นี่ไง
นั่งขาหลอก
เดี๋ยว ผสมไปคนๆไปไม่เกิดนี่
เออมันก็อยู่ในตัวละคนแม่ก็คนแม่ไปมันก็
เอานะปล่อยมันไหลเองมันดอกคือมันเขานะ พอเรียกไปตั้งหากดอก
โอ้แบกถังเป้ายางเก็บไปแล้ว
ไก่เนาะอยู่พอเลย
พอเลย
หาคนก็ไม่เห็น
ยางบ้างไปยางไป ลักไว้ไหม
เอาจุเรียมาบัด
ก็จะบอกไม่มาบ่
เอาไปอีกแค่นี้อันนี้จุเรียมาบัด
นี่เด้ถุงตัวเขาสีกอกันดิ
ไม้ไว้
ไม้ไม้ครับแบบจังหวะไม่ค่อยตีนเลย
ถุง
ใส่ฝีมือเอากะว่าคนละถังเลยมันตกให้มันแล้วไปเลย
ยืนคำเดียวบอกยังสีบ้านบ่ปุ๋ยไหม
ไอ้ หัวหน้ามึงคอยตัดทิมบ่ต้องว่านใส่ได้มึงคอยตัด บ่เอา
เป็นหยัง
เออต้องมองตัด เอามันมีแต่แนวเดียวเด้มีแต่นก
โอ้ยวันมันแพ้นะ
เอาว่า
ไม่อยากได้แนว
เอาสิแล้วไปสิไปดำได้หายไป
ตามเอา ตามเอาไปเจ๊วัวตัด ตัดกับผมไปมาไม่ได้เดียวเดียว
เออสิไปดำได้หายไป
เสียมากเราบ่ได้กินเต็มร้อยมันร้อยเบิดหรอ
เอาขึ้นมาเลย
เต็ม
นี่ว่ะ
ว้า นี่ชุดเล็กตัวอย่างนะ
ชุดเล็ก
เออคือยิน
เฮ้ยเดี๋ยวมันปุ๋ยเต็มรถเลย
เราก็น้อยพอดีเด้อเขาลูกขา
รถจะได้นะดิ
โอ้ยเอาไม่ลอยกล้วย
แขนเบิดเหรอเอาขึ้น
ตัวครับ
หลายอย่างมันขีดทางนี้ดอก
มันก็เบิดมันมานำ
ทางเดียวอะไร
เอาขึ้นมาก่อน
แล้วถ้าเสียเอาตัว มีเฮียนกับมีอยู่ด้วยแหละขวดเปล่า อยากได้ก็เอาเท่านั้น
เรียก
ขายไปเรียบนะ
เราแต่ลูกบาทให้เรา
ไปเรื่อยจ้า
นั่นก็มันไก่กันนั่นก็ได้
แต่เราเนี่ยกับไปเอาพวกนั้นน่ะ
ไปเรื่อย หากินน้ำปลาน้ำปู
ได้แล้วเด้นั่นก็สิปั้นหาปั้นเด้อพ่อบ่ได้ขอ
บอกมันได้เกียร์ว่าเถอะมันมันปั่นอยู่ เห็นแต่มันนั่งเกียร์ตัวแต่มันได้เกียร์ว่าอย่าง
ได้
เติมเงินเข้าไปเสียเงินฟรีได้เอง
ที่เดินถึงว่าเอาเงินมาถึงนี้ต้นถึงว่า
ไปไปต่อทุนดิ
ย่างตำรวจตั้งนานหัวก็มาหอดนี่จะไปลงทุนน้ำบ่คือตัว
ไปไปต่อทุนดิ
นอนหลับเลย
เฮ้ยเรื่องเทียตำกันแท้แล้วจังตื่น
ไอ้หมูจะเกี่ยวมันดีแล้วมันแลนเงา
รอบนึงวันได้เต็ม
เกี่ยว
ไปเลยเนี่ย
ได้ดีไปเลยแล้วรถเกี่ยว
แม่นวะแลนทีเดียวเลย
เนียน
รอบนึง
เป็นไง
ไปเลยมันเดี๋ยวว่าง่ายไป
ลบ
หน้าพันเมตรเนาะหน้ากิโลนึงเนาะ
นักกีฬาสี่ร้อยเมตรมาแลนแปดร้อยเมตร ไปบ่ได้เลย
ไปไปคุยเก็บรถเก็บยางออกไปถ่ายยุดนอกคนละ
แต่มาสองอันรถผู้เดียวนั่น
เออ
บอกเจ้าภาพแบกเขามา เอาเขามาในเรื่องน้อยน่ะ
งานออยคือเขาว่าแต่
สมราคาวะนี่
ใส่อีกวะ
ใส่
เนี่ยใส่หลายๆเถอะพอ
เออน่ะ
พอพอพออันนี้นี่นี่นี่
พ่อใหญ่คำเอวเบิ่งเลยว่าพ่อใหญ่
มันดีกรอบนั่ง
อยากกลับไปผสมได้ขึ้นได้ยาก็มาผสมซ้อนกลับขึ้นไปเลย
เอาเจ้าบ่แบ่งอ่ะ
เอามา
เนี่ยก็ดีดแต่ว่า
เบิ่นน่ะ
เราก็ดีดแห้ง
ดีตัวเนาะ
ผู้ใดน้ำผู้ใดใดน้ำลูก
ธรรมดา สมบัติหนามัน กระดาษตับขีดนี่
โอ้โหแต่เอ็มร้อยกินยังอันนั้นเป็น เอา
เออ เอออายุ
อืม
อายุแค่สี่สิบเนี่ยผมลองงอกกันซื่อ
เออ
เบิ่งแต่เราแบกปุ๋ยพุ่นน่ะ
แรงกับคนยังแข็งแรงกับคนนี้
โอ้ยบ่ธรรมดาเลย ตัวก็ดีแต่มีหางพร้อมมานี่
อืม ดีแห้งครับ มาแบกเอาเด้อมาแบกเอากัน โอ้ยเก็บไปต่อพ่อได้ครับเบียร์พันย่ำแรง
วางซั่นบ่เดี๋ยวผู้ใดล่ะ
เออ เดี๋ยวสู่คน
ไปไปไป
โอ้
เพื่อลูก
ย
เพื่อลูกเพื่อเมีย
โอ้ยเพียลูกเพื่อเมียแห้งหักเลยนี่
เออ สู้สู้สู้ ครับทีมงานหว่านปุ๋ย <laughs> ทีมงานเอาะแอะครับทีมงานนี่ ฟังแต่ซื้อเอาก็ได้ดอก <laughs> เอาะแอะ มึงแต่ทา ทาพระไพ่ไพ่เครื่อง <laughs> ไพ่เครื่องหว่านปุ๋ย
ไอ้ตัวนั้นของไผ่น่ะตัวทั้งรถ
<laughs> อะ อันนั้นสิเอาไปว่านหน้าผมไหมหน้าบ้าน ทีมงานหว่านปุ๋ยครับนี่ มาแล้วมาแล้วทีมงานเอาะแอะ ไหววะเนี่ย
ไหว
ไหว
มีอีกไหม
ทีมงานเอาะแอะครับทีมงานเอาะแอะ
โอ้ยมูเจ้ากับผ้าเขาหันใจเนี่ย
<laughs>
โอ้ยเข้าหัวเข้าเมื่อยเลยวันนี้ไหม
อ่า
โอ้ย
เอาใส่ไว้ยากแล้วเว้ย
โอ้ยออกมากับผู้เฒ่านี่ดีดแห้ง
ดีด
ตัวนั้นเสียไปใส่นั่น
อ่ะ ตัวนั้นสิเอาอันเมียบ้าน ไปไว้พุ่นหน้าหน้าเราบ้านท่านมีน้ำ
เออตั้งเงียบมัด
เมียลงเลย
เงินบ่ได้ดอกเบิดงบเนี่ยงบกลางนี่สองพันจำนั้นก็
อย่าไม่ต้อง โอ้แต่เล็ดตัวเพิ่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเผาว่าเผาเด้อมันเศร้าไงกันมัน
เถียงหน้ามีเด้อ
เออ
สินอนก็ได้
เดี๋ยวสองสอบนี่บ่
แม่นครับหัวหน้า
ไปไปลูกหลานพากันจับรถ
เออเอา ตอนนี้ลูกหลานเนาะท่านว่า
เอาบ่ไป
ว่าหันย่างดีได้อหัน
ดีแห้งใส่เกี่ยวไว้ไหนลุงผัด
เออ
มาแบ่งคนละเป็ก
อยู่รถเสียวไปหน้าพูดหรอบันน้อยมัน
เดี๋ยวนะแก่เดี๋ยวก็บอกมาแก่นะ ใจบุญ เดี๋ยวว่ามีเหลา
เออหลายหน้า
พูนในรถน้ำลุงเกิดนะ
โอ้ยเอ็มร้อยเบิดเราอยู่กินยังสุดเลย
นี่เดี๋ยว
ยังจะขวดบ่ นั่นกาแฟตอน
มาเกี่ยวมา
เอาเรื่องแก้ไม่เพิ่นนะ
บ่บ่ เอาหรอก รถเก๋
ฮะ